ต่อไปมาดูข่าวที่ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ลงใต้ไปที่ปัตตานี ปรากฏว่าเกิดเหตุปาระเบิด 2 ลูกปาใส่ร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันปตท.ครับ พื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี เมื่อเช้าวานนี้นะครับ ขณะที่ปาเนี่ยมีตำรวจและนายกอบต.เขานั่งดื่มกาแฟอยู่ด้านนอกห้องกระจก
โอ้โฮ ค่ะ
ลูกค้าคนอื่นก็อยู่นะครับ ปรากฏว่าทำให้มีการบาดเจ็บรวม 4 คน เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะว่าเป็นการก่อความไม่สงบก่อเหตุหวังสร้างสถานการณ์ครับเนี่ยนะฮะเพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐด้วยไง ไปดูกล้องวงจรปิดเต็มๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โดยกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเป็นระเบิด 2 ลูกครับ ถูกขว้างเข้ามาในร้านกาแฟอเมซอน
เนี่ยค่ะ จังหวะขว้างเข้ามา
เนี่ยฮะวิ่งโอ้โหเนี่ยฮะ
โอ้โฮ วิ่งหนีกันเลยนะคะ
ก็คือตำรวจก็น่าจะทราบว่ามันเป็นระเบิดเนี่ยก็เลยหลบกัน
ค่ะ ก็ไวนะไว
ไวนะฮะก็เลยหลบ
ปฏิกิริยาไวมาก
ขว้างคุณผู้ชมครับขว้างเข้าไปในร้านกาแฟอเมซอนปั๊มน้ำมันปตท.ทุ่งยางแดงครับขว้างในปั๊มด้วยหมู่ 6 ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาภาพที่เห็นต่างคนต่างวิ่งหนีหมอบคลานต่ำเพื่อความปลอดภัยก่อนระเบิดเนี่ยมันจะทำงานครับ ปรากฏว่าคนที่อยู่ในภาพก็คือนายซอบรีเปาะซูนายกอบต.น้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงมีอาการบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดลำตัวเล็กน้อยครับขณะที่ตำรวจและลูกค้าในร้านบาดเจ็บรวมทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ไปตรวจสอบพบจุดเกิดเหตุแรงระเบิดทำให้กระจกร้านนั้นแตกกระจายเสียหายทั้งหมดโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดไปหมดแล้วก็พบกระบอกเหล็กทรงกลมอยู่ในพื้นที่รวมถึงชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณเลยฮะคุณผู้ชม พันตำรวจเอกอลัมเมคารัตน์ผู้กำกับการสภ.ทุ่งยางแดงท่านเปิดเผยว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ยมีจำนวน 2-4 คนนะครับขว้างระเบิดจำนวน 2 ลูกโดยที่ลูกแรกเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นทำให้ลูกค้าและพนักงานอยู่ในร้านตกใจนะหนีออกจากร้าน ส่วนระเบิดลูกที่ 2 นะครับตอนแรกไม่ทำงานแต่พอผ่านไป
อืม
1 ชั่วโมงครึ่งครับเกิดระเบิดขึ้นมา ส่วนสาเหตุก็เชื่อว่าเป็นฝีมือกลุ่มก่อความไม่สงบนั้นพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อหวังสร้างสถานการณ์ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ